มาแจกความสดใสกับเหล่าแก๊งสาวญี่ปุ่นสุดน่ารักที่มาเที่ยวเมืองไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกัน แต่ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะ เริ่มต้นด้วย แก๊งสาวสาวญี่ปุ่นสุดน่ารักที่กำลังถือพาสปอร์ตเตรียมเดินทางตรงมายังประเทศไทย ตอนนี้สาวๆอยู่สนามบินคันไซซึ่งอยู่ในภาคคันไซของญี่ปุ่น โดยเธอเดินทางจากเมืองโอซาก้า ใช้เวลาเดินทางไปประเทศไทยประมาณ หก ชั่วโมง ขณะที่เวลาของญี่ปุ่นจะเร็วกว่าไทย สอง ชั่วโมงเช่น หากไทยเวลา สิบนาฬิกา ญี่ปุ่นก็จะเป็นเวลาเที่ยงพอดีแบบไม่ต้องคำนวณอะไรเพิ่ม ตัดภาพมา สาวๆเล่าว่า พวกเธอถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วและกำลังตื่นเต้นที่ได้มาถึงสักที จากนั้นพวกเธอเล่าต่อว่า ราคาอาหารที่สนามบินสูงมาก เบอร์เกอร์ที่นี่ราคามากกว่า สองพัน เยนหรือประมาณเกือบเกือบห้าร้อย บาทเลยทีเดียว แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเธอเท่าไหร่นัก สาวๆจึงเดินทางต่อเพื่อไปยังที่พักโดยใช้บริการรถตู้จากสนามบินด้วยความตื่นเต้น ในที่สุด สาวๆก็มาถึงโรงแรมแห่งหนึ่งในย่านกรุงเทพและรีบเช็คอินทันที พวกเธอเล่าว่า เธอได้จองตั๋วบินไปกลับพร้อมที่พักจากเว็บไซต์แห่งหนึ่ง ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน เยนหรือราวๆ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ซึ่งมันคุ้มมากๆ และเมื่อมาถึงห้องนอน สาวๆถึงกับร้องว้าว เพราะที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน โดยเฉพาะวิวที่ได้เห็นตึกหลายๆแห่งในกรุงเทพ ก่อนที่จะวางแผนกันต่อว่าจะออกไปหาอะไรกินกันดีในเย็นนี้ ไม่นานนัก สาวๆก็ได้ออกมาจากที่พักหลังจากเก็บสัมภาระเสร็จแล้ว พวกเธอเดินไปเรื่อยๆตามทางม้าลายจนมาถึงห้างสรรพสินค้าใกล้ๆโรงแรม และได้เล่าว่าห้างสรรพสินค้าที่นี่ใหญ่มาก และหน้าห้างก็ยังมีร้านเสื้อผ้าเล็กๆให้เลือกดูอีกด้วย เธอจึงเยี่ยมชมเสื้อผ้ากันเล็กน้อย ก่อนจะเดินเข้าห้างไปกินโดนัทที่สตาร์บัคกันอย่างเพลิดเพลิน จากนั้นเมื่อพวกเธออิ่มกันแล้วก็ออกเดินทางกันต่อ โดยซื้อตั๋วรถไฟฟ้า บี ที เอส เพื่อไปยังตลาดนัดกลางคืนตามแผนที่คิดไว้ด้วยความตื่นเต้น และใช้แอปแอปหนึ่งของเกาหลีคล้ายๆกับ Google Map ดูระยะทางที่เธอกำลังจะไป ซึ่งเป็นตลาดนัดจตุจักรห่างจากจุดที่อยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรถึง ตัดภาพมา เมื่อพวกเธอมาถึงตลาดจตุจักรกันแล้ว สาวๆเดินไปเรื่อยๆในตลาดนัด และค่อยๆเดินผ่านแผงลอยที่ตั้งเรียงรายขายของกินเต็มไปหมด แต่ดูเหมือนอาหารจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่พวกเธอเลยได้แค่เดินมองไปเรื่อยๆและยังไม่กล้าซื้ออะไรนัก แต่ขณะเดียวกันพวกเธอก็สนุกกับที่นี่มาก เพราะที่นี่มีของขายทุกอย่างที่เป็นสไตล์แบบไทยๆ และได้ลองเลือกดูเสื้อผ้าพร้อมกับต่อรองกับแม่ค้าตามร้านต่างๆดู ซึ่งดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จเพราะแม่ค้ายอมลดราคาให้ เลยทำให้พวกเธอดีใจมากๆที่ต่อรองได้ จากนั้นเพื่อนในแก๊งเธอคนหนึ่งเล่าว่า เธอได้ซื้อกระเป๋าและเครื่องประดับกับเสื้อผ้าท้องถิ่นมาบ้างเล็กน้อย และเงินสดเป็นสิ่งจำเป็นมากต่อการซื้อขาย เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะมาเมืองไทยควรเตรียมเงินสดไว้ให้พอเพียงต่อการช้อปปิ้ง ไม่นานนัก สาวๆก็ได้ช้อปปิ้งกันจนเสร็จ แถมดูเหมือนจะเหลือเงินติดมือกับกันด้วย จากนั้นพวกเธอได้เรียกใช้บริการพี่คนขับแท็กซี่เพื่อกลับที่พัก ขณะเดียวกันก็ได้แวะร้านสะดวกซื้อใกล้ๆเพื่อจะซื้อน้ำและของกินก่อนเข้านอน สาวๆเล่าว่า ที่นี่มีของกินเยอะมากจนไม่รู้ว่าจะเลือกซื้ออะไรดี แต่สุดท้ายก็จบที่ร้านเบอร์เกอร์ที่เด็กๆมักชอบกินกัน และแล้ววันแรกของทริปก็จบลงด้วยภาพก๊วนสาวๆสุดน่ารักที่กำลังยิ้มแย้มและสนุกไปกับการเดินเล่นถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ ก่อนจะตัดภาพมาเป็นเช้าวันที่สอง ตอนที่สาวๆกำลังเดินออกจากที่พักไปกินอาหารเช้าที่เดินออกมาไม่ไกลมากนัก ซึ่งที่นี่ก็มีการเต้นโชว์เพื่อเพิ่มความสนุกสนานในร้านอาหารทำให้สาวๆที่ได้เห็นรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขระหว่างรับประทานอาหารอีกด้วย จากนั้นพวกเธอก็ออกเดินทางมาเที่ยวที่สวนสัตว์แห่งหนึ่ง เธอเล่าว่าในที่สุดพวกเขาได้มาถึงสวนสัตว์และที่นี่ก็มีบริการขับรถเที่ยวชมเพื่อสะดวกต่อการเยี่ยมชมสัตว์ต่างๆ ทั้งการแสดงของสัตว์ที่ดูน่าทึ่ง รวมไปถึงเจ้าตัวรีเมอร์ ที่เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ด้วยหน้าตาน่ารักหางยาวลายขาวสลับดำ ทำให้สาวๆอดใจไม่ไหวที่จะให้มันเกาะอยู่บนตัวเธอด้วยความยินดี โดยมีพี่สตาฟคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ต่อมา หลังจากถ่ายรูปกับรีเมอร์เสร็จ พวกเธอก็ไปเยี่ยมชมสถานที่อื่นรอบๆ และสังเกตเห็นว่าพี่คนขับรถจะจอดให้ทันทีถ้าใครอยากหยุดดูสัตว์ตามทาง ซึ่งถือว่าเป็นบริการที่ดีมาก เพราะทำให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกับธรรมชาติแบบไม่ต้องรีบเร่ง ไม่นานนัก เธอก็เยี่ยมชมส่วนต่างๆในสวนสัตว์จนพอใจ ทั้งถ่ายรูปกับแรด เดินดูยีราฟและให้อาหารช้างจนพอใจ ไม่นานพวกเธอก็เดินทางออกจากสวนสัตว์ทันที และระหว่างทางขากลับ พวกเธอนั่งมองวิวผ่านกระจกรถและเล่าว่า แถวแถวนี้เป็นย่านชนบทที่เงียบสงบจึงไม่มีแหล่งท่องเที่ยวมากนัก นอกจากเพียงสวนสัตว์ที่พวกเธอไปก่อนหน้านี้เมื่อตอนกลางวัน ตัดภาพมา เมื่อสาวๆเดินทางต่อมาถึงร้านอาหารริมหาดแห่งหนึ่งที่เดินทางมาไม่ไกลมากนัก พวกเธอเล่าว่า บรรยากาศก็ดีมีผู้คนมากมายนั่งชิลอยู่ริมทะเลอย่างสบายใจ แต่พอเริ่มมืดค่ำทันใดนั้นก็มีการจุดพลุขึ้นริมชายหาด ทำเอาพวกเธอตื่นเต้นรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้ทันที ก่อนจะจบคืนนี้ อย่างสวยงามด้วยการรวบรวมภาพถ่ายความทรงจำของกิจกรรมทั้งหมดที่ได้ทำมาตลอดทั้งวัน จากนั้นเช้าวันที่สามก็ได้เริ่มต้นขึ้น สาวๆได้กินอาหารเช้าเบาๆที่ร้านขนมปังแห่งหนึ่งใกล้ที่พัก ก่อนที่พวกเธอจะเดินทางมาถึงร้านสำคัญที่พวกเธอรอคอยมาโดยตลอด พวกเธอได้จองชุดไทยผ่านแอปแอปหนึ่งในราคา สามพัน เยนประมาณ เจ็ดร้อย บาท สาวๆเล่าว่าที่นี่มีชุดไทยให้เลือกมากมายและบริการทำผมให้ฟรีอีกด้วย และเมื่อสวมชุดไทยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเธอก็ได้ล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อชมวัดอรุณทันที เมื่อเข้ามาในวัด วัดอรุณโดดเด่นด้วยพระปรางใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบและเครื่องถ้วยเบญจรงค์ที่แวววาวเมื่อโดนแสงแดด ศิลปะนี้ผสมผสานไทยและเขมรเข้าด้วยอย่างลงตัว พร้อมกับบรรยากาศสงบและสวยงามทั้งกลางวันและยามเย็น ทำให้สาวๆได้เพลิดเพลินกันอย่างมาก เพราะพอเดินดูรอบๆแล้วรู้สึกว่าแต่ละมุมมีเสน่ห์ของมันเอง ไม่นานนัก หลังจากได้ชมความงามของวัดจนเต็มตาแล้ว พวกเธอก็ออกจากวัดและนั่งเรือเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวเข้าสู่ร้านนวด พร้อมเพลิดเพลินกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาและพระอาทิตย์ที่กำลังลาลับขอบฟ้า และร้านนวดบริการพวกเธอ สอง ชั่วโมงในราคา สามพันหกร้อย เยนหรือประมาณ แปดร้อย บาท ก่อนจะจบค่ำคืนของวันที่ สาม กับวิวของด่านฟ้าที่เห็นกรุงเทพในยามค่ำคืนที่สวยงามไปด้วยแสงไฟ ตัดภาพมา เข้าสู่วันที่ สี่ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเดินทาง เช้าวันนี้ สาวๆเดินชิลอยู่บนฟุตบาทข้างถนนที่รถวิ่งผ่านไปมาด้วยความคึกคัก พร้อมกับยาดมของไทยที่พวกเธอเพิ่งซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อเมื่อไม่นานนี้ จากนั้นพวกเธอก็แวะไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าใกล้ที่พักและไม่พลาดที่จะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไปเพียบ ดูเหมือนว่าเพื่อนสาวคนหนึ่งจะช็อปหนักมากจนหิ้วกลับแทบไม่ไหวเลยทีเดียว พวกเธอเล่าว่าทริปช้อปปิ้งครั้งนี้คุ้มสุดๆ เพราะได้ของถูกใจหลายๆอย่าง และสิ่งที่พิเศษที่สุดในวันนี้ก็คือเป็นวันเกิดของเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม พวกเธอเลยเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้แบบอบอุ่นด้วยเค้กก้อนโตบนที่พัก ก่อนที่ภาพจะตัดมาอีกครั้งเมื่อสาวๆกำลังนั่งอยู่ในรถแท็กซี่มุ่งหน้าไปสนามบินเตรียมตัวเดินทางกลับเกาหลี โดยมีมื้อสุดท้ายในเมืองไทยของพวกเธอคือ แกงพะแนงหมูที่สีเข้มข้นน่ากินสุดๆ และดูเหมือนเธอจะติดใจชานมของไทยเข้าให้แล้ว พร้อมกับซื้อของฝากที่คนเกาหลีนิยมซื้อกลับบ้านอีกด้วย ก่อนที่ภาพจะตัดมาเป็นฉากสุดท้าย ที่มีทุเรียนกองใหญ่ตั้งอยู่ตรงหน้าพร้อมกับเธอที่ทำท่าปิดจมูกแบบขำๆและมีข้อความขึ้นมาว่า อย่าลืมกดติดตามช่องของเธอด้วยนะ และไม่นานนักคลิปวิดีโอก็จบ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่านะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ